เดี๋ยวเราจะมาร่วมกันอัปเดตกันสำหรับเครื่องมือค่ะ หรือว่าตัวช่วยนะคะทางการตลาดค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะ ต้องบอกว่ามีหลายประเภทนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ในประเภท mobile นับทุกวันนี้นะคะ ต้องบอกว่ามีความสำคัญมาก ๆ เลยทีเดียวค่ะ ซึ่งในลำดับต่อไปนี้นะคะ เราจะร่วมฟังการบรรยาย Mobile Marketing Analytics ค่ะ ซึ่งเราได้รับเกียรตินะคะ ขอเรียนเชิญทุกท่านพบกับคุณพิชยาตันชีววงศ์ค่ะ Agency Analysis นะคะ Manager จาก AppsFlyer ค่ะ ขอเรียนเชิญพบกับท่านค่ะ
สวัสดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีนะครับเบื้องต้นเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำตัวก่อนอีกครั้งนะครับผมชื่อนายนะครับชลพลตีนงรักก็ผมจะอยู่ทีมเซลล์นะครับของ AppsFlyer ดูแลตลาดเมืองไทยอยู่นะครับผมแล้วก็ข้างๆผมคุณมะปางนะครับพิชยาก็จะอยู่ทีมเอเจนซี่นะครับก็จะทำงานประสานงานกับเอเจนซี่แล้วก็ partner ที่เราทำงานด้วยนะครับในเมืองไทย แล้วก็นอกเหนือจากเราสองคนวันนี้นะครับมีคุณสมีห้าด้วยนะครับที่เป็น Head of Agency นะครับก็อยู่ใน Audience นะครับผมถ้าเกิดว่าวันนี้เราพูดในเรื่องของ AppsFlyer ไปแล้วท่านไหนมีคำถามเพิ่มเติมนะครับอยากจะพูดคุยนะครับเกี่ยวกับ AppsFlyer เนี่ยนอกเหนือจากผมสองสองคนเนี่ยคุยกับคุณสมีห้าได้เหมือนกันนะครับผมโอเคเอ่อ agenda หลักๆนะครับจริงๆผมจะไปไวนิดนึงนะฮะเรามีประมาณสาม topic ที่อยากจะพูดในวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ cover ในส่วนของ overview ก่อนนะครับว่า AppsFlyer คืออะไรนะครับหลายๆท่านอาจจะเคยได้ยินอาจจะไม่เคยได้ยินนะครับก็เดี๋ยวเรามา go through กันนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวทางคุณมะปางจะ cover ในส่วนของ attribution นะครับ mobile attribution เนี่ยว่ามันคืออะไรมันสำคัญยังไงนะครับในการทำการตลาดแอปพลิเคชันมือถือนะเพราะว่าจริงๆสังเกตว่าวันนี้หลายๆท่านนะครับหลายบริษัทเนี่ยอาจจะมีแอปของตัวเองด้วยนะครับเพราะว่าพฤติกรรมของ user ที่เปลี่ยนไปเนาะทุกวันนี้อาจจะไม่ได้ดูทีวีมากแล้วอาจจะมาดูบนแท็บเล็ตนะครับดูบนมือถือนะครับผมก็หวังว่าตรงนี้เนี่ยอาจจะมีประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยนะครับผมแล้วก็สุดท้ายนะครับก็อาจจะขอเวลาสั้นๆนะครับในการแนะนำฟีเจอร์ต่างๆเนาะที่ที่ AppsFlyer เรามีมานำเสนอด้วยนะครับผม โอเค ทีนี้ AppsFlyer นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเกริ่นคร่าวๆก่อน เราเป็นบริษัท เอ็ม เอ็ม พี นะครับ ซึ่ง เอ็ม เอ็ม พี เนี่ยมันย่อมาจาก Mobile Measurement Partner หรือว่า Mobile Measurement Platform ก็ได้นะครับก็อย่างที่ในวงการอาจจะเรียกว่า เอ็ม เอ็ม พี นะครับก็ติดปากเลยหน้าที่ของเรานะครับหลักๆเลยก็คือการ determine นะครับหรือว่าการระบุว่า user บนแอปเนี่ยที่เขาดาวน์โหลดเข้ามานะครับเขามาจาก sources อะไรนะครับมาจาก channel อะไรบ้างนะครับรวมถึงนะครับ event ที่เกิดขึ้นหลังจากการดาวน์โหลดสังเกตว่าถ้าเกิดว่าผมโหลดแอปขึ้นมาใช้แล้วเนี่ยอาจจะโหลดแอปของค่ายทีวีค่ายหนึ่งนะครับอพอโหลดขึ้นมาปุ๊บทางทีมอาจจะทราบว่าเฮ้ย user เนี่ยมีมีอีเวนต์อะไรบ้างนะครับมีการทำอะไรบ้างหลังจากมีการโหลดแอปเสร็จนะครับ drive value ยังไงนะครับมีการซื้อ service ไหมซื้อของบนแอปไหมนะครับตรงนี้ก็ track ได้ด้วย AppsFlyer นะครับผมอ่าแล้วก็ถัดถัดมาเนี่ยเราจะ provide ในส่วนของตัว Analytics ให้ด้วยนะครับโดยความที่เราเป็น เอ็ม เอ็ม พี เนี่ยอ่า core ของเราก็คือการ provide measurement นะครับ Analytics ให้ทางนักการตลาดสามารถ measure นะครับในส่วนของแคมเปญต่างๆเนาะเวลาลงเงินลงเงินไปกับการโปรโมทแอปนะครับลงเงินไปกับการโปรโมทให้คนมาใช้แอปเรา ให้มาซื้อของบนแอปเรา ให้มาดูคอนเทนต์บนแอปเรานะครับ ตรงนี้เนี่ยมัน justify ออกมายังไง มีผลลัพธ์อะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ App AppsFlyer สามารถ provide insight ให้ได้นะครับผมแล้วก็รวมถึงในส่วนของ holistic view นะครับ ถ้าเกิดว่าแพลตฟอร์มหลาย ๆ แพลตฟอร์มในในยุคนี้มัน access ได้ไม่ใช่แค่บนมือถือใช่ไหมฮะ อาจจะบนแท็บเล็ตด้วยนะครับ หรือว่าบน พี ซี เอ่ยอะไรเอ่ยนะครับ device ต่างๆ ตรงนี้เนี่ยสามารถ unify แล้วก็ centralize ทุกอย่างนะครับให้มันเป็น user journey เดียวกัน แล้วก็ทำความเข้าใจพฤติกรรมของ user ได้บน AppsFlyer นะครับผมผมสรุปให้สั้นๆคร่าวๆนะครับคำตอบที่จะได้จากการใช้ AppsFlyer นะครับก็คือ สาม question หลักตรงนี้คำถามแรกคือเราจะรู้ว่า user เรามาจากไหนนะครับซึ่งอันนี้จะเป็น pain point หลักๆ เลยที่เวลาผมได้มีโอกาสพูดคุยกับ app owner นะหรือว่าคนที่ทำแอปอยู่ในเมืองไทยนะส่วนมากก็จะไม่ทราบว่าเอ๊ะ user มาจากไหนกันนะพอมาดาวน์โหลดแอปเสร็จมี event มี action อะไรกลับมาบ้างนะครับผมนั่นก็คือ lead มาข้อสองนะครับว่า how do user engage with an app นะครับเราจะรู้ว่า user เขา engage กับแอปเรายังไงบ้างนะฮะมี อาร์ โอ ไอ ไหมนะครับมี return หรือเปล่ากับเงิน marketing ที่เราลงไปนะครับผมแล้วก็สุดท้ายเลยสำคัญที่สุดนะครับ how do I know if marketing effort is paid off นะครับคือเราจะรู้ได้ไงว่าเงินที่เราลงไปนะครับกับการโฆษณาเนี่ยให้คนมาใช้แอปของเรา หรือว่าโฆษณาให้คนกลับมาเปิดแอปของเราเนี่ยมันมันคุ้มค่ากับเงินที่เราลงไปนะครับ โอเคอ่าพอผมพูดถึงเรื่องภาพรวมแล้วว่า AppsFlyer เราทำอะไรบ้างเนี่ยหลาย ๆ ท่านอาจจะพอเห็นภาพขึ้นมาบ้างนะครับ อ่าอันนี้จะเป็น structure นิดนึงแล้วกันเนาะของ solution ที่เรา provide นะครับ อ่าอย่างแรกอยากให้ดูอันข้างล่างก่อนนะครับ ก็คือในส่วนของอ่า measure นะครับ คือในฐานะของ เอ็ม เอ็ม พี Product หลักของเราคือ attribution นะครับ attribution ก็คือ data ที่ทางนักการตลาดสามารถเอาไป measure เอาไปวัดผลนะครับว่า แอป perform ดีไหมนะธุรกิจของแอปเราเนี่ยมันไปได้เรื่อยๆไหมนะฮะเงินที่เราลงไปมันคุ้มค่าไหมกับสิ่งที่ได้กลับมานะครับ อันนี้เป็น foundation ของเราอยู่แล้วนะครับ ถัดมาเนี่ยคือเรามี solution ในส่วนของการ connect ด้วยนะครับ ก็คือมี connection เนี่ยตอนนี้กับประมาณหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ้าทั่วโลกนะครับ ซึ่ง partner ตรงนี้ฮะจะรวมถึง Ad Network Advertising Platform นะครับอย่างเช่น Facebook Ad Google Ad นะครับหรือว่า Ad Network ต่างๆ เลยนะที่ที่ใช้กันอย่างทั่วหลาย รวมถึง Marketing Tech Stack ต่างๆ อย่างเช่น MoEngage นะฮะอันนี้ก็เป็น Integrated Partner ของเราเหมือนกันนะฮะก็สามารถเอา Data จาก AppsFlyer เนี่ยไปต่อยอดเพิ่มได้อีกนะครับ สุดท้ายท้ายสุดก็คือ additional feature นะฮะที่ที่เรามี on top จาก attribution data ที่เรา provide นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เดี๋ยวคุณมะปรางจะมา go through คร่าวๆนะในแต่ละอย่างนะครับผม ขออนุญาตพูดถึง ค่อนข้างลำบากเอาเอาไม้ออกดีกว่า ในในส่วนของบริษัทนะครับ ก็ เราเป็น global company นะฮะสังเกตว่าเรามีออฟฟิศทั่วโลกเลยเนาะตาม หัวเมืองต่างๆนะครับ จริงๆ เอช คิว เนี่ยอยู่ที่ซานฟรานซิสโกนะครับ แต่ว่าที่เมืองไทยจะดีอย่างหนึ่ง เอช คิว เราจะอยู่ที่ที่แบงคอกด้วยในในส่วนของเอเชียแปซิฟิกนะครับ ก็จะมี employee ที่นี่เยอะนะครับ ในส่วนของลูกค้าไทยเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงเลยเนาะเรื่อง local support ค่อนข้างเข้าถึงง่ายแน่นอนนะครับ อ่ะอันนี้ค่อนข้างสำคัญเลยนะครับ ด้วยความที่เราเป็น เอ็ม เอ็ม พี นะฮะเราเป็น Mobile Measurement Partner เนี่ย เรา provide data เป็นหลักใช่ไหมครับ หลาย ๆ ท่านต้องมีคำถามแน่นอนว่าความน่าเชื่อถือเป็นยังไง ถูกไหมครับ เพราะว่า เราจะวัดผลกับ Data จากใคร หรือว่าจากบริษัทใดบริษัทหนึ่งเนี่ย เราต้องรู้แน่นอนว่าไอ้ data ที่เราเห็น หนึ่งเลยคือ independent ใช่ไหมครับ unbiased ซึ่งตรงนี้เราการันตีเลยว่าเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ independent นะฮะ ดูได้จาก financial interest นะครับ ศูนย์เลย เราไม่มีการลงหุ้นหรือว่าไม่มี ownership เลยนะครับกับ ad network เพราะฉะนั้น data ที่เรา provide เนี่ย เป็นกลางที่สุดนะครับ มาจาก attribution model ตัวตัวเดียวกันนะครับ จาก rule set ทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับทุกๆค่าย เพราะฉะนั้นเอาไปต่อยอดได้แน่นอนนะครับผม ในส่วนของ scale อ่าตอนนี้เราทำงานร่วมกันกับประมาณ เก้าหมื่น แอปทั่วโลกนะครับ ก็จะเป็นแอปที่มีการใช้ เอ็ม เอ็ม พี นะครับผม แล้วก็ integrated partner เนาะที่ผมได้ mention ไปเมื่อกี้นี้นะครับประมาณ หมื่นหนึ่งพัน เจ้านะครับผม อ่าถัดมาในส่วนของ ad spend นะครับที่ measure โดยบริษัท AppsFlyer ของเราเนี่ย จริงๆ เราเป็นผู้นำในตลาดเนาะทั่วโลกเลยนะครับ จะเห็นว่าค่อนข้างมหาศาลเลยนะครับสามหมื่นล้าน เหรียญสหรัฐนะครับผมต่อปี ก็คือจะเป็นจำนวนเงิน Marketing Spend ที่ หลายๆบริษัทเขาลงในการโฆษณาแอปนะครับผม แล้วก็อีกอย่างที่ผมอยากไฮไลท์เลยก็คือตัว Server Uptime นะครับ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เนาะอันนี้สำคัญมาก เพราะว่าเวลาเรา track data นะครับ แน่นอน เราไม่ต้องการให้มันมี gap ใช่ไหมฮะ เราอยาก make sure เลยว่า data ที่เรา track เนี่ยมัน track อยู่ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ เจ็ด นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย เราก็การันตีเหมือนกันว่าเซิร์ฟเวอร์ที่เราใช้ในการ track นะครับเสถียรแน่นอนนะครับผม โอเคเอ่อ <clears throat> interest of time นะครับเดี๋ยวผมไปเร็วนิดนึงเนาะเอ่อตรงนี้จะเป็น market share ของเราคร่าวๆนะครับ ก็เป็น global market share ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม ก็เป็นเป็น leader ในตลาดนะฮะตอนนี้ data จาก จี ทู แล้วก็ data dot A I นะครับผม ก็จะมี player บ้างเจ้าอื่นบ้างนะครับในตลาด แต่ว่าไม่เยอะเท่าไหร่ ทางฝั่งขวามือก็จะเป็นโลโก้ที่เราทำงานด้วยนะครับ อันนี้จะเป็น global scale นะครับ ก็ค่อนข้างหลากหลาย vertical หลาย business เลยนะครับ ตั้งแต่ e-commerce shopping app entertainment นะฮะ หรือแม้กระทั่ง banking นะครับ ก็ Visa ยู เอส Bank นะครับ เป็น ลูกค้าเราเหมือนกันนะครับผม อ่ะเดี๋ยว scale down ลงมาหน่อยเนาะ ในเมืองไทยเนี่ยเรามี market share ประมาณ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะ เพราะว่า ดูจากแอปที่มีความต้องการจะวัดผลนะครับ เรื่องของการตลาดต่างๆ เนี่ย แปดสิบสาม แอปใน หนึ่งร้อย แอป ก็คือใช้บริการ AppsFlyer อยู่นะครับ โอเค อ่าอันนี้จะเป็นให้ดูคร่าวๆนะครับ ลูกค้าที่เราทำงานด้วยนะครับผม ค่อนข้างหลากหลาย vertical เลยเนาะ ตั้งแต่ e-commerce retail นะครับ ก็ทำงานกับ Seven The One นะครับ Home Pro The Mall ก็ร่วมงานกันหมดเลยนะฮะกับถ้าเป็นฝั่ง social entertainment เนี่ย อย่างที่ทุกท่านหลายท่านอาจจะมาจาก entertainment เนาะวันนี้ ก็จะมี จี เอ็ม เอ็ม Grammy นะครับ มี TikTok True ไอ ดี นะครับแม้กระทั่ง Disney Plus ที่เป็น โอ ที ที เนี่ยก็ร่วมงานกับเราเหมือนกันนะครับผม โอเค เดี๋ยวถัดไปผมให้ทางคุณมะปราง cover ในส่วนของข้อสองกับสามต่อนะครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ มาปรางพิชยาเต็นชีววงศ์ค่ะ ก็ขอบคุณ DSC นะคะสำหรับการเชิญมาพูดในวันนี้นะคะเอ่อมาปรางขอแชร์ก่อนในเรื่องของว่าทำไมนักการตลาดถึงจะต้องมีการใช้งาน Mobile Attribution นะคะ ถ้าหากว่ามี Mobile App อยู่ อันเนี้ยเนื่องจากว่าเวลาเรารันแคมเปญบนไหนก็ตามนะคะ มีเดียไหน เราก็ต้องการทราบตัวเลขใช่ไหมคะว่า result ออกมาเป็นยังไงบ้าง มีหนึ่ง install มาจากที่ไหน มีตัว purchase event subscriber มาจากที่ไหนบ้าง ถ้าหากไม่มีนะคะ ถ้าหากไม่มี mobile attribution หนึ่งเลยก็คือจะเป็น challenge เรื่องของเวลาที่จะ acquire new app user นะคะ ว่าจะทราบจนถึงแค่ install บางทีอาจจะไม่ได้เห็นไปจนถึง in-app event นะคะ แล้วก็สองนะคะ เวลาที่ต้องการ re-engage กับ existing customer นะคะ ในจุดนี้ก็จะเป็นการยากในการที่จะทำให้เขามี smooth experience นะคะ ส่วนสุดท้ายนะคะจะเป็นเรื่อง business operation ก็คือเวลาที่แอปแอปหนึ่งต้องการที่จะทำงานกับหลาย ๆ media partner หลาย ๆ tech partner นะคะ ทางเขาก็จะต้องให้ทางทีม developer นะคะมา implement ตัวของ S D K นะคะของทุก ๆ เจ้า ทีนี้หากมีการใช้งาน AppsFlyer นะคะ ซึ่งเราจะ provide solution ที่จะมาตอบโจทย์ issue เหล่านั้น หนึ่งก็คือเรื่องของ acquire new app user เราจะสามารถบอกได้ว่า media campaign ไหนนะคะที่ทำให้เกิดตัวของ install เกิดขึ้น ที่ทำให้เกิดคนที่มา register หรือคนที่มา subscribe view content นะคะสองเวลาที่ต้องการ re-engage กับ customer เราเองก็มี solution ที่จะมาช่วยดึงลูกค้ากลับมานะคะทำให้เขามี best mobile experience ส่วน สาม นะคะคือเรื่องของ business operation ทางทีม developer สามารถที่จะ implement ตัว S D K ของเรา หนึ่ง ก้อนได้เลย แล้วก็เอ่อ maintain หนึ่ง S D K นะคะเพื่อที่จะ connect ไปหา partner อื่นๆ ทั่วโลก นอกเหนือไปจากนั้นนะคะ ทีม marketing ทีม data ก็สามารถที่จะ rely on dashboard เดียวได้เลยสำหรับการดู media source performance จากทุกที่นะคะ อันนี้ก็จะมาดูเป็น flow คร่าวๆนะคะ ก็เริ่มจากฝั่งซ้ายของสไลด์นะคะ จะเป็นว่า user อยู่ตรงไหนนะคะ ไม่ว่าเขาจะอยู่ตรงของแล็ปท็อปหรือว่าอยู่ตรงของ mobile นะคะ รวมไปถึง Connected T V หรือหากเขาเห็นตัว out of home ซึ่งมี คิว อาร์ code อยู่เนี่ย เราสามารถที่จะ measure data ของเขาได้นะคะ หากว่าเขามีการ engage กับแอปพลิเคชัน เราสามารถที่จะ track ได้ทั้งตัว user acquisition campaign นะคะ รวมไปถึงตัว remarketing campaign ด้วย ก็ track ตั้งแต่ตัว pre-install number นะคะ พวก click impressions cost รวมไปถึงตัว install แล้วก็ in-app event นอกเหนือจากนี้นะคะ เรายัง track ตัวของ uninstall ด้วยนะคะ uninstall กับ reinstall number และหากว่ามีการลิงก์ตัวของ media spending นะคะ เราก็จะมีการโชว์ cost per install กับ return on investment อยู่บนแดชบอร์ดของเราเลยนะคะ เพื่อที่จะมาดู optimize budget allocation ใหม่ อันนี้นะคะเหตุผลที่เราสามารถที่จะทราบได้อย่างไรนะคะ แล้วก็สามารถที่จะลิงก์ตัว in-app event ของ App Owner แต่ละเจ้าได้อย่างไรนะคะ เพราะว่าหนึ่งเลย คือเรามี AppsFlyer S D K ที่ทางลูกค้าจะต้องไป implement ใส่ในแอปพลิเคชันของเขานะคะสองนอกจากเรา work กันกับทางลูกค้าแล้วอะค่ะ เราก็ยัง work กันกับ partner ต่างๆนะคะ เพื่อที่จะให้เขา integrate กับตัว AppsFlyer แล้วก็ถ้าหากว่าลูกค้าเนี่ยมีการใช้งาน S D K AppsFlyer สามารถที่จะมาเปิด Connect แล้วก็ใช้งานเอ่อ service อื่นๆ ด้วยได้เลยนะคะเอ่อเวลาที่เราไป run media campaign อยู่บน media partner ต่างๆ อย่างพวก Social Search Ad Network D S P รวมไปถึง O T T แล้วก็ C T V ด้วยนะคะ เราสามารถที่จะส่ง attribution data เหล่านั้นนะคะ แล้วก็ pass ไปหา Marketing Technology Partner Tool ได้เลยนะคะ ไปหาตัว Product Analytics ไปหาตัว Marketing Automation ได้เลย แล้วเขาก็จะไปนำ optimize service ของเขาต่อไปนะคะ ทีนี้ปังมาแชร์สั้นๆว่า Mobile Attribution อยู่ตรงจุดไหนของ Mobile Marketing Technology Stack นะคะ ตัว AppsFlyer นะคะหากที่เห็นโลโก้ของเรานะคะ อยู่ตรง Attribution Provider เราจะเข้ามาตอนที่หากทาง App Owner ต้องการที่จะ acquire new users ต้องการที่จะ re-engage กับ existing user นะคะ รวมไปถึงตัวของ loyalty ด้วย เราก็จะเริ่มมาได้ตอนที่ acquire user ทีนี้ถ้าหากเป็นเรื่องของ product life cycle stage นะคะ เราจะเข้ามาหลังจากที่ทางลูกค้านะคะ มีการ test app ไปแล้ว แล้วก็พร้อมที่จะไป grow ไป growth stage นะคะ เราก็จะมาอยู่ในส่วนของ deployment ขอเดินนิดนึง ก็ต่อไปนะคะจะเป็น AppsFlyer Features นะคะปังจะดึงมาแชร์บางส่วนเท่านั้น เนื่องจากว่าเรามีหลายหัวข้อมากเลย แต่ว่าเวลาเราค่อนข้างกระชั้นชิดนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ จะอยู่ในหัวข้อของ measurement ปังนำมาแชร์เรื่องของ multi touch attribution ตัวนี้ค่ะ เวลานักการตลาด run media เขาก็จะ run อยู่ในหลาย ๆ ที่ใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าอย่างตัวอย่างสีเขียวนี้นะคะ มาปางมีการคลิกตัว Facebook Ad แล้วปางไปคลิกตัว Google Ad ต่อไปนะคะ ก่อนที่จะมา launch application ขึ้นมา ทีนี้ค่ะ media platform แต่ละเจ้าเขาก็จะเคลมว่าเป็นเขานะคะที่ทำให้เกิดหนึ่ง install นี้ขึ้นมา แล้วพอนักการตลาดมา combine report นะคะเขาก็จะเห็นเป็นสอง install เกิดขึ้น แต่ความจริงอย่างที่ทุกท่านทราบนะคะ ปางหนึ่งคนนะคะกับหนึ่ง device กับหนึ่ง install เกิดขึ้น อันนี้คือสิ่งที่ AppsFlyer จะสามารถบอกได้นะคะว่ามีหนึ่ง install เกิดขึ้น แล้วก็ใครเป็นเครดิตสุดท้ายนะคะ ก็คือ Google เป็นคนที่ได้เครดิตนี้ไป ส่วน Facebook นะคะ เป็นคนที่ช่วย assist install ตัวนี้นอกเหนือไปจากนี้แล้วนะคะ เราสามารถที่จะแชร์ได้ว่าเรามีมีสี่ touch point ไหนนะคะ ก่อนที่จะเกิดเป็น install นอกเหนือไปจากเรื่องของ multi touch กับเรื่องของ last touch point แล้ว เราก็มีเรื่องของ cross device attribution ด้วยนะคะเอ่ออย่าง user แต่ละท่านนะคะ ทุกๆ คนในห้องนี้ก็จะมีการใช้งานหลายหน้าจอเนาะ มีการใช้งานทั้งแล็ปท็อปเอ่อแท็บเล็ต mobile เราสามารถที่จะ connect the dot ได้ว่าแต่ละสี่ action เนี่ยค่ะ ในตัวอย่างนี้เป็น user ท่านเดียวกันหรือเปล่านะคะปางพาเคสมาแชร์หนึ่งหนึ่งตัวอย่างวันนี้นะคะ คือ Fubo ที วี Fubo ที วี จะเป็น live streaming แพลตฟอร์มที่ทวีปอเมริกานะคะเอ่อ challenge ของเขาก็คือเขาไม่สามารถที่จะ connect ได้ว่าตัวการ spend marketing effort ของเขาใน mobile ในเว็บไซต์ แล้วก็ใน connected ที วี เนี่ยที่ไหนให้ผลลัพธ์เป็นอย่างไรนะคะ เขาก็เลยใช้ตัว Data ของทาง AppsFlyer นะคะ cross device ตัวนี้เพื่อที่จะมา map มา visualize ตัว customer journey นะคะ แล้วเขา impact result ของสิ่งนี้นะคะ เขาสามารถที่จะไปลด cost per install ได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วก็เขาทำ Data พวกนี้ค่ะ ไป allocate budget ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ budget ทั้งหมดค่ะ เพื่อที่จะไปใส่ในตัวของ media source ที่ efficient สำหรับแคมเปญของเขาค่ะ สรุปกันนิดนึงนะคะ เรื่องของ attribution ซึ่งเป็น core ของ AppsFlyer นะคะ เราทำ mobile attribution นะคะ เรื่อง paid media owned media to app เราทำเรื่องของ cross device attribution นะคะ เรื่องของ web to app ซี ที วี to app แล้วนอกเหนือไปจากนั้นเรายังมี ซี ที วี attribution แล้วก็ตัวของ web attribution ด้วยค่ะ สองส่วนนี้ก็จะ support ในสอง สองตัวด้านบนนะคะ ถัดมาจะเป็นเรื่องของ engagement นะคะ ปันจะทำนำมาแชร์สอง tools ด้วยกัน tools แรกก็คือตัวของ OneLink ตัวนี้จะช่วยในเรื่อง personal personalized experience นะคะ OneLink เนี่ยเขาจะช่วย detect อันนี้เลยถ้าตาม flow เลยนะคะ จากทางด้านซ้ายเป็น Facebook Ad Campaign แต่หากว่ามาปางกดมาตัว OneLink ก็จะเช็คว่าใน device มาปางเนี่ยมีแอป install อยู่แล้วหรือยัง ถ้ามีอยู่แล้วก็จะพาไปยังหน้าในแอปพลิเคชันที่เกี่ยวเนื่องกับคอนเทนต์ของ ad เลยนะคะ แต่ว่าถ้าหากว่ายังไม่มีแอป install ตัว OneLink เนี่ยค่ะ เขาก็จะพามาปรางไปยัง App Store ที่ถูกต้องนะคะ ว่าจะเป็น Google Play Store หรือ App Store แล้วแต่ device แต่ละเครื่อง เสร็จแล้วแทนที่จะพาไปหน้า default ซึ่งเป็น home page ในของแอปพลิเคชันนะคะ มาปางก็ถูกพาไปยังหน้าแอปที่เกี่ยวข้องกับคอนเทนต์นั้นโดยตรงเลยนะคะ ไม่ต้องไปเข้าหน้าแรกใหม่ ตัว use case ของ OneLink เนี่ยความจริงมีเยอะแยะมากนะคะ ปางพามาแชร์คร่าวๆ อย่างอันแรกนะคะจะเป็นเรื่องของ deep linking อันนี้ก็คือเวลาทุกท่านส่ง message ไปหาทางลูกค้านะคะ ทางอีเมล push notification เอส เอ็ม เอส ความจริงแล้วเราสามารถที่จะ track ต่อไปได้นะคะ สามารถที่จะ track ตั้งแต่ install post install event ไปได้เลยนะคะถ้าเป็นเรื่องของ web to app นะคะ พามาแชร์ สอง ตัว ก็คือ Smart Banner กับ Smart Script เเวลาอยู่ในหน้า mobile web นะคะ เวลาใช้งานแล้วก็จะสามารถเห็นได้ว่าตรงข้างบนสุดนะคะ อาจจะมี banner เด้งขึ้นมานะคะว่าให้ไปใช้งานในส่วนของ mobile application อาจจะมี reward ต่างๆนะคะส่วน Smart Script เองนะคะ เวลาที่เรา run media campaign นะคะ บางทีเราไม่ได้อยากที่จะให้ลูกค้าเนี่ยไปโผล่ในหน้าของ store right away นะคะ ไม่อยากให้เขาไปดาวน์โหลดโดยตรง แต่เราต้องการที่จะบอกข้อมูลเพิ่มเติมนะคะในหน้า landing page เราเองก็สามารถที่จะ track จุดนี้กลับไปได้นะคะ ว่าเออลูกค้านี้ไม่ได้แค่มาจาก mobile web โดยตรงนะคะ เขามาจาก ad placement ที่เรา place ไว้ใน Facebook Google แต่ว่ามา land หน้า landing page ก่อน แล้วค่อยไปดาวน์โหลดนะคะ สุดท้ายนะคะจะเป็นการใช้งาน OneLink ซึ่งเป็นหนึ่งใน ยู อาร์ แอล เหมือนกัน เพราะฉะนั้นสามารถที่จะนำ OneLink เนี่ยไปแปลงเป็น คิว อาร์ code ได้ แล้วก็ไปใช้งานตามจุดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น out of home นะคะ บี ที เอส station หรือว่าตัว packaging ต่างๆ หรือว่าตัว paper นะคะ brochure ก็สามารถที่จะใช้ คิว อาร์ code เพื่อ track ได้ นอกเหนือไปจากนั้นนะคะ ตัว Connected ที วี ถ้าหากมี คิว อาร์ code ให้สแกนตัวแอปพลิเคชัน ก็สามารถที่จะ track ได้เช่นเดียวกันค่ะ อีกหนึ่ง tool นะคะคือตัวของ Audiences ตัวนี้ค่ะจะเป็น segmentation tool แต่ว่าเราจะดึงข้อมูลมาได้จากหลาย ๆ ทางด้วยกันนะคะ เราจะพาข้อมูลมาทั้งจากตัว in-app activity ตัวของ paid media ตัวของ own media รวมไปถึง import มาจาก ซี อาร์ เอ็ม บี ไอ ซี ดี พี tools นะคะ แล้วก็มา segment ในแอปใน Audiences Dashboard ของเรานะคะ ก็คือสามารถที่จะ segment ได้ว่าคนที่เอ่อ register account ไว้แล้วนะคะ แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้มา subscribe เราสามารถที่จะส่ง audience pool นี้ค่ะ เพื่อไป run แคมเปญต่อได้ สามารถที่จะ run เป็น paid campaign นะคะ paid channel ต่างๆ หรือว่าสามารถที่จะไปทำตัว internal media พวก push notification หรือส่งอีเมลเพื่อไปตามเขากลับมา engage กับเขาต่อได้ค่ะ สุดท้ายที่นำมาแชร์วันนี้นะคะ จะเป็นเรื่องของว่า AppsFlyer สามารถที่จะ attribute ในยุคของ privacy ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อย่างตัว iOS นี้เรา work กับทาง Apple เพื่อที่จะ come up with solution ที่ align ไปกับ Apple Guideline กับ regulation นะคะ ก็ตั้งแต่เขามีอัปเดตมา iOS สิบสี่ เป็นต้นมา นอกเหนือไปจากนี้นะคะ เราก็ work กันกับทาง industry leader อื่น ๆ นะคะ เพื่อที่จะเรียกว่าหา solution ที่จะตอบโจทย์แล้วก็ครอบคลุมนะคะ ความเปลี่ยนแปลงของ ecosystem ค่ะ มาสรุปนิดนึงสำหรับ Mobile Measurement Partner นะคะเอ่อ main use case ลืมพูดก็คือหนึ่งก็คือ attribute ตัวของ web visit นะคะ ไปหา app install สองก็คือ show performance breakdown นะคะของ paid media own media แล้วก็ organic user สามนะคะนำข้อมูลของเราไปใช้เพื่อ optimize media mix ต่อไปนะคะ allocate budget สี่ก็คือสามารถที่จะ measure ตัว own performance ได้ own media performance ได้นะคะ แปลว่าพวกลิงก์ที่ใช้ในอีเมล ลิงก์ที่ใช้ในโซเชียลมีเดียโพสต์สามารถที่จะนำมาดู install กับ in-app event ต่อไปได้ พวกของ register พวกของ subscriber view content save content download content อันนี้ก็คือแล้วแต่ทางลูกค้า set up in-app event ไว้เลย แล้วก็สามารถที่จะ measure กับ improve ตัวของ cross device นะคะ cross platform revenue กับ lifetime value ได้ สุดท้ายนะคะ สามารถที่จะ boost engagement แล้วก็ efficiency เวลาส่ง message ไปหาทางลูกค้าได้ค่ะ ก็วันนี้นะคะสำหรับเนื้อหามะปรางกับคุณนายพามาแชร์เท่านี้นะคะ ก็สามารถติดต่อได้ถ้าหากท่านไหนมีแอปพลิเคชันนะคะที่อยากที่จะ grow ตัวแอปพลิเคชัน สามารถที่ติดต่อพวกเรามาได้ เราจะสามารถที่จะแชร์เพิ่มเติม แนะนำเพิ่มเติมได้ แล้วแต่ vertical แล้วแต่ตัวของ product กับ plan
ถ้าเกิดว่าท่านไหนมีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะครับ อาจจะช่วง Coffee Break สามารถคุยกันนอกรอบได้นะครับผม